ใครเคยไป vietnam แล้วเคยไปร้านนี้ไหมที่ฮานอยนะอันนี้อยู่ฮานอยเป็นร้านของหวานไทย by คนเวียดนามทำขนมมันก็เหมือนแบบไทยๆแต่อาจจะ mix ดัดแปลงอะไรบ้างเล็กน้อยไอเนี่ยแล้วช่องใช่ไหมแล้วช่องเขาจะใส่ไปในมีเต้าส่วนด้วยมี หลายอย่างอ่ะคล้ายๆรวมมิตรอ่ะแล้วใส่น้ำกะทิกินกับน้ำแข็งซึ่งร้านเนี่ยขายโดยคนเวียดนามแต่เขาได้สามีเป็นคนไทยเขาก็เลยเปิดร้านของหวานไทย
อันนี้ประมาณกล้วยบวชชีไทยนะคะ แต่เขาบอกชื่อเรียกเป็นภาษาเวียดนามก็คือใจก๋วยประมาณ 20 บาทไทย ประมาณ 20 บาทไทยถ้วยละ20,000 ดอง แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาให้น้ำแข็งใส่เข้าไปนะ แต่ประเทศไทยจะไม่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมเดี๋ยวลองกินเพียวๆก่อนว่า เป็นรสชาติแบบกล้วยบวชชีไทยไหม กล้วยบวชชี ใจก๋วยเนี่ยคือกล้วยบวชชี เดี๋ยวลองใส่น้ำแข็งลงไปมันจะเป็นยังไง อันนี้เดียวพอ เพื่อความเป็นรสชาติ ใส่น้ำแข็งแล้วอร่อย แต่ถ้าไม่ใส่ก็คือกล้วยบวชชีไทยเลยใจก๋วย กล้วยบวชชี ถ้วย20 บาท อันนี้เป็นเหมือนแบบ รวมมิตร อันนี้แบบมีเต้าส่วน มีเต้าส่วน มีลอดช่อง มีลอดช่องอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีถั่วแดง เขาจะถามเราว่าจะมิกไหมบอล่ะเอาผสมกันไหม แต่ถ้าจะเอาแบบเต้าส่วนอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าผสมก็น่าจะอร่อยให้ใครร่วมมิตร เดี๋ยวกินแบบไม่ใส่น้ำแข็งก่อนนะ อาจจะแบบ เต้าส่วนมันจะรสชาติเป็นแบบเต้าส่วนเลยไหม เอาเต้าส่วนนิดนึงก่อนนะ เต้าส่วน ของหวานไทยที่คนเวียดนามทำรสชาติแบบคนไทย รสชาติคนไทย เอาน้ำแข็งใส่ไปนิดนึงก่อน นิดเดียววะ อันนี้คล้ายๆลอดช่อง กะทิเขาแบบ เหมือนกะทิกล่องอ่ะ แต่ก็รสชาติอร่อยดีนะ ถ้าใครมาเวียดนามก็ลองมาได้ที่ร้านของหวานไทย by คนเวียดนามทำ ของหวานไทย by คนเวียดนามทำแต่รสชาติแบบไทยเลย อันนี้กล้วยบวชชีคือแบบไทยเลย อันนี้กล้วยอันนี้โรเมดลอดช่องเต้าส่วนอะไรก็ไม่รู้แบบแต่รสชาติแบบคนไทยถ้วย20 บาทถือว่าโอเคนะ